นี่เรามาถึงวันสุดท้ายแล้ว แต่ก็ยังมี เวลาเหลือ ในช่วงนี้ให้เราสร้างความ เพียร ให้มีความตั้งใจ ในช่วงสุดท้ายนี้เราจะฝึกจิตใจ ให้มีกำลังมีความ มีสติ มีความเข้มแข็ง มีความอดทน สิ่งที่เราเรียนรู้ในสามวันที่ผ่านมา ให้มารวมตัวอยู่ตอนนี้ ทั้งสติทั้งปัญญา เดี๋ยวนี้ <coughs> เดี๋ยวนี้เรารู้จักจิตใจ ที่มีสติ อยู่ตรงกลาง เรารู้จักบ้างแล้ว ไม่เอียงไปทางซ้าย ติดอยู่ในความยินดี ไม่เอียงไปทางขวาติดอยู่ในความยินร้าย เราพยายามรักษาสติ รักษาสติ ตามลมหายใจเข้าออกก็ได้ หรือเราจะ เจริญเมตตาภาวนาก็ได้ หรือเราจะรักษาสติแล้วก็พิจารณาความเกิดดับของขันธ์ห้าก็ได้ แต่ขอให้เรามีสติผู้รู้ นี่ก็เป็นคุณสมบัติของจิตใจที่ ฝึกดี พระพุทธเจ้าก็เราเรียกผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จิตใจของท่านสว่างไสว สงบ จิตใจของผู้ปฏิบัติตามรอยของท่านก็เช่นเดียวกัน เรามีสติปัญญาเกิดขึ้นเมื่อไหร่จิตใจก็เริ่ม วางสิ่งที่ไม่สงบไม่สะอาดไม่สว่างวางลงไป หลวงพ่อชาเคยสอน ความสะอาดเกิดอยู่ในที่สกปรก ความสงบเกิดอยู่ในที่ไม่สงบ เราไม่ต้องกลัว หากจิตใจยังไม่ ยังไม่สงบก็ไม่เป็นไร ให้เรามีความตั้งใจไปเรื่อยๆ อดทนฝึกสติ ค่อยๆรู้จักใจของตนในขณะนี้ค่อยๆปล่อยสิ่ง ทั้งหลายที่เข้ามา ให้เหลือแต่ผู้รู้อยู่กับลม และปัญญาที่เห็นความเกิดความดับ ให้พยายามฝึก จนกระทั่งได้ครบเวลาจนกระทั่งเราได้ยินเสียงระฆัง